บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด นะครับเสียงจะแจ้วใหม่แล้วตอนเช้าๆกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมก่อนอื่นบ่าวที่ก็สวัสดีนะครับแม่แม่มาเช็ค เอฟ ซี ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมมาเจอกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยผมนะครับอ่ามาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับรุ่นเฮงรุ่นปังกันทุกวันสำหรับแนวทางผมเนี่ยมาเช็คอย่าเพิ่งเบื่อกันนะมาเช็คนะครับผมเนาะนะครับอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนด้วยนะเวลาผมอัพโหลดคลิปใหม่ๆมาเช็คจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดละครับสำหรับแนวทางเนาะนะครับอ่าแล้วก็วันนี้นะนะครับผมมีแนวทางธูปมงคลกุมารไข่ด้วยในมาชิกแนวเนาะนะครับใครที่ชอบในทางธูปมงคลกุมารไข่อย่าลืมไปขอพรตาไข่เด้อนะครับเปิดตาไข่เปิดโชคเปิดดวงให้กับเราเนาะนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีลาวพัฒนาด้วยนะครับสำหรับลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโอ้โหแนวทางสูตรเดินดีนะครับเจาะหกเก้าตรงเลยสำหรับ ลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมานะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับก็ถือว่าคัดเด่นและนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนารัฐบาลไทยนะผมสรุปโค้งสุดท้ายให้แล้วนะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะมาชิกนะครับเพื่อนที่ชอบก็นะครับอย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับก็ลงคลิปและนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสรุปโค้งสุดท้ายเนาะนะครับก็มั่นใจกับสูตรในทางเตือนที่เข้าในไหนมาชิกทุกๆสูตรทุกๆแนวทางก็ถือว่าคัด หมดแล้วนะครับผมเนาะอ่ะนะครับ เดี๋ยวมาอ่าสรุปผลกันสลับฮานอยเมื่อวานนะไปสู่เป็นทางเนี่ยมาเช็คโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะสำหรับใครจะทักบ้านเขียวก็ไปที่แปดสองเจ็ดเด้อนะครับอ่ะนะครับ มาดูเมื่อวานเลยนะครับสำหรับฮานอยมัดรวมผมเมื่อวาน นะเมื่อวานลืมเน้นอีกนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับพูดเพลินๆแล้วก็ลืมเน้นให้นะครับสำหรับในตัวเด่นเนาะเด่นตัวเดียวนั่นแหละนะครับผมอ่ะนะครับเมื่อวานนะผมอ่าเด่นนะหกกับแปด แปดกับหกสำหรับในตัวเด่นเมื่อวานนะเป็นมัดรวมเนี่ยมาเช็คนะครับผมเนาะนะครับเออเป็นมัดรวมนะนะครับเออเทียบเคียงซีน้อยกินนะไม่เสร็จปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับสำหรับอ่าเทียบเคียงผลเนาะนะครับอ่า เมื่อวานกระชาตินะอ่ะดูกระชาติหน่อยนะครับกระชาติเมื่อวานนี่หกเจ็ดหกศูนย์เก้านะนะครับหกเจ็ดหกศูนย์เก้าผมไปหกสาม หกสี่ หกห้า นะครับอ่าไม่เจาะ นะครับ เจ็ดหก หกหามเจ็ดนะครับสำหรับกาชาติเมื่อวานนะมาในตัวเด่นเนาะสำหรับกาชาตินะนะครับ อ่าและเฉพาะกิจอ่ะเฉพาะกิจแปดสามสองห้าเก้านะนะครับแปดสามสอง ห้าเก้านะครับ อ่าแปดสามสองห้าเก้ามีไหมนะครับอืมนะครับหนึ่งแปดสองนะครับอ่ะแปดไปอยู่หลักร้อยเนี่ยไปโผล่ทำไมหลักร้อยเอ้านะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะห้าเก้า ห้าเก้าไม่ลงนะครับหกกับแปด หกเก้านะครับ ไม่มีนะครับอ่าแล้วก็พิเศษนะครับเจ็ดศูนย์สี่แปดสามนะครับเจ็ดศูนย์สี่แปดสามดูดิ นะครับไปแปดสองไปไม่ถึงแปดสามนะนะครับเออนะครับเอ้า แปดลงเนาะอ้าวนั่นแหละเจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ไม่ลงนะครับ อ่าหกกับแปดเนาะแล้วก็ปกตินะครับผมเนาะนะครับอ่าปกติสี่ห้าหกศูนย์ศูนย์นะนะครับสี่ห้าหก ศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับใน รอบปกตินะครับหกห้าตัวนี้เนาะนะครับสี่ห้าหกเข้ามาเรียงเลย นะครับเออนะครับแต่ผมไม่ได้จับตำแหน่งนี้เนาะอันนี้ก็สี่หกห้าแต่ผมจับตำแหน่งสามหกสี่นะครับ นะครับ นะครับอ่าห้าหกชุดนี้เนาะ อ่าในรอบวัน อ่าวันที่สิบสองก็มาในตัวกลับเนี่ยมาเช็คสลับในรอบปกตินะครับคือกันนะครับเนาะนะครับเออนะครับโอเคเขียวก่อน เมื่อวานนี้ก็มาในรอบปกติมาในตัวกลับเนาะ อ่า นะห้าหกห้าห้าหกเนาะ ใครเดินทางไปไม่เดินทางกลับนี่ถือว่าไม่มีโชคเนาะ เบิ้ลศูนย์ศูนย์นะครับเมื่อวานในวันอาทิตย์เนาะ อ่าศูนย์ศูนย์แล้วก็ วี พี นะครับสองแปดเจ็ดเก้าเก้านะนะครับ วี พี สองแปดเจ็ดเก้าเก้าผมไม่ได้จับเจ็ดผมไปแปดเก้าไปหนึ่งแล้วก็แปดสองเมื่อวาน นะครับผมเอาแปดลงเนาะ เออเก้าเก้าผมเด่นหกหกอ่านะผมเน้นหกหกกับแปดแปดสำหรับทางเบิ้ลเนาะถ้าใครกระโดดหัวช่วงนี้ก็จะโชคดีไปเอ้านะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วเมื่อวานในมาเช็คนะครับเนาะนะครับ นะครับอ่ะ สำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อนะครับก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานเนาะหกห้าช่วงนี้เนาะอืม มาในตัวกลับในมาเช็คสามหกสี่อันนี้มานะครับอ่ะวันนี้ตามกันต่อนะนะครับ สายที่มาเช็คที่มาติดตามใหม่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยเด้อนะครับผมเนาะนะครับ ทักทายอะไรก็ได้เนาะสวัสดีสวัสดีได้หมดเลยนะสมาชิกเวลาผมลงคลิปนะฮะ ระบบจะได้แจ้งเตือนไม่งั้นระบบไม่เด้งนะแล้วว่าเวลาผมไลฟ์ในระบบจะได้เด้งนะครับ ถ้าไม่มีคอมเมนต์ระบบไม่เด้งนะนะครับอันนี้เป็น ช่องสำรองผมช่องใหม่เนาะนะครับอ่ะ ฮานอยวันนี้ ฮานอย วัน นี้เนาะนะครับอ่าวันจันทร์สิบสี่แล้วนี่มาชิก สิบสี่ทับ เจ็ดทับหกแปดเนาะนะครับอ่ะนะครับ อ่า ขบวนด่วนขนมไทยผมนะนะครับขบวนด่วนขนมไทยเนี่ยผม จะส่งนะครับวัน สิบห้าเช้าเนาะนะครับ ในห้องเรียนเนาะ นะ มาดูในตัวเด่นนะครับมาดูในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผม เด่นนะนะครับ วันนี้นะครับ เจ็ดกับเก้านะนะครับผมเด่นเจ็ดกับเก้าสำหรับวันนี้ในมาเช็คนะฉันชอบแคปเลยนะ อ่านะครับจับคู่ได้เลยนะเพราะบางครั้งเข้ามาเป็นคู่เนาะนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายเนาะและตามกันด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะ สอง ตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นสองตัวนะครับ เด่นเจ็ดเนาะ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะเด่นเจ็ดนะครับอ่าแล้วเด่นเก้าอ่ะ อ่า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะเด่นเก้าเบิ้ลนะ เจ็ดเจ็ด เก้าเก้าสำหรับในทางเบิ้ล นะครับอ่ะเบิ้ลวันจันทร์เมื่อวานนี้เบิ้ลวันอาทิตย์นะครับ นะครับเดี๋ยวมาเช็คก็จะมาบอกว่าเออก็เทียนจับเบิ้ลทุกวันเลย <laughs> นะครับมาดูแล้วกันนะสำหรับทางเบิ้ลเนาะ นะครับ อ่ะนะครับมาดูในตัวเน้นนะนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดจับคู่ได้เลยนะมาเช็คนะครับเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าสามเก้าสี่แล้วก็เก้าห้านะนะครับผมจับเด่นละสามชุดสำหรับในชุดจับคู่เด่นเนาะนะครับอ่าเด่นเจ็ดนะนะครับเด่นเจ็ดเน้นอ่า เจ็ดหนึ่งนะเด่นเจ็ดในมาเช็คน้ำเนาะนะครับและเด่นเก้าอ่ะนะครับมีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเน้น เก้าสี่นะอันนี้ระวังหกสี่เนาะนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับสลับในชุดกระดูกหัวผมก็จะเน้นเฉพาะ ตัวที่ผมเน้นนะระวังหกกับเก้าเนี่ยมาเช็คนะเนาะนะครับ นะครับอันนี้คือตัวเน้นเนาะนะครับตัวเด่นนั่นแหละนะครับบางครั้งก็ระวังในตัวรองด้วยนะครับเบิ้ล เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสำหรับแนวทางเบิ้ลนะเบิ้ลวันจันทร์เมื่อวานนี้เบิ้ลวันอาทิตย์นะครับผมอ่ะแคปเลยนะครับสำหรับในชุดจับคู่เด่น สองตัวนะครับแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นเนาะนะครับ สามตัวเด่นสามตัวนะครับ วิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นนะ อืมนะครับสามตัวเด่น นะครับ ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะแล้วก็ สาม เก้า สี่นะแล้วก็ สี่ เก้า ห้านะสำหรับในชุด สามที่นั่งสามชุดคือเก่านะครับผม สามที่นั่งใน อย่างนะครับเฉียดไปเฉียดมานะครับใช้ร่มๆนะสามที่นั่งในมาชินะครับเอาสองที่นั่งให้รอดก่อนเนาะ นะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมย้อนในรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับประจำวันจันทร์นะสิบสี่กรกฎาคมนะครับทางช่องเบาทีพารวยเนาะนะครับอ่ะเด่นนะนะครับวันนี้ผมเด่นเจ็ดกับเก้า เก้ากับเจ็ดนะนะครับในตัวเด่นวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายเนี่ยบางคนไม่รู้จักสายออกกำลังกายคืออะไรก็สายวิ่งสายรูดนั่นแหละนะครับ นะครับอ่ะนะครับจะพูดได้เลยนะเพราะบางทีเข้ามาเป็นคู่นะต้องระวังนะครับมาเป็นคู่นั่นแหละเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดอ่าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะอันนี้เจ็ดเก้าเนาะนะครับเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งผมเน้นเจ็ดหนึ่งนะสลับเดือนเจ็ดเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะนะครับเดือนเก้านี้เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าผมเน้นที่เก้าสี่ในเดือนเก้านะครับ เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยนะครับระวังกระดูกหัวเนาะนะครับช่วงนี้นะครับเผื่อ เก้ากับหกต้องระวังนิดนึงนะครับเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้าสลับในทางเบิ้ลเมื่อวานนี้เบิ้ลเก้าเก้าอยู่นะสลับ วี ไอ พี นะครับผมอ่ะนะครับถือว่าคาดและสลับในตัวเลขเนาะแคปเลยในมาชิกนะครับผมสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะสามตัวเด่นก็มีศูนย์เจ็ดหนึ่ง สามเก้าสี่แล้วก็สี่เก้าห้านะครับสำหรับในชุดสามมีนาเนาะนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ก็ถือว่าคัดแล้วนะมาชิกยังไงขอเป็นวันดีๆเลยสำหรับมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะสำหรับแนวทางฮานอยผมแล้วก็ทุกๆแนวทางสำหรับวันนี้นะอย่าลืมนะชื่นชอบแนวทาง อ่าลาวพัฒนานะครับอย่าลืมติดตามและชมลงคลิปและสำหรับรอบที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับในรอบที่ผ่านมาลาวพัฒนานะครับเจาะหกเก้าตรงนะครับสำหรับสูตรแนวทางก็ถือว่าเดินดีนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมก็มั่นใจให้เขานั่นแหละสำหรับสูตรแนวทางเนาะนะครับแล้วก็เลขธูปกุมารไข่นะอย่าลืมไปขอพรตะไคร่กัน เพื่อตะไคร่จะได้หนุนดวงนะครับเปิดโชคเปิดดวงกับเราเนาะนะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นแหละนะครับถ้าเขาเราเคารพเราศรัทธาเนี่ยผมเชื่อได้ว่านะนะครับก็จะเป็นผู้โชคดีนะครับผมรัฐบาลไทยสรุปโค้งสุดท้ายให้เราได้สำหรับทางรัฐบาลไทยนะครับก็ คัดเน้นคือเก่านั่นแหละนะครับผมใส่ที่มาชิกที่มาติดตามใหม่อย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะนะครับเวลาผมลงคลิปหรือเวลาผมไลฟ์ระบบจะได้แจ้งเตือนเหมือนระบบไม่เด้งนะสวัสดีสวัสดีได้หมดนะที่มาชิกอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะนะครับ ชมอย่างเดียวเนี่ยนะครับระบบไม่จำต้องมีคอมเมนต์ด้วยระบบถึงจะจำนะครับฝากไปด้วยกันแล้วกันอ่ะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันนะครับผมเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไว้เจอกับผมที่ต่อไปสวัสดีครับ